สวัสดีครับ Story Room helog บอกเล่า อี พี ที่ เก้า นะครับ วันนี้เนี่ย ตัดสินใจอยู่ หนึ่ง ปีเลยนะครับ เนื่องจากว่าอยากจะใช้ กล้องตัวนี้เนี่ยนานๆ ก็เลยกลายเป็นว่านานแบบเป็นปีเลยนะครับ ก็คือ Lumix G หนึ่งร้อย ตัวนี้นะครับ ก็ได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ใช้เวลาปีกว่าๆเนี่ยใช้มาทั้งปีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออกจากบ้านหรือว่าอยู่ในสตูแบบนี้ก็ใช้เจ้า Lumix G หนึ่งร้อย เนี่ยคุ้มค่ามากๆนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย เวลาถ่ายภาพนิ่งหรือว่าถ่ายวิดีโอ ชื่นชอบกันนะครับ เวลาออกไปจากบ้านเนี่ยก็จะมักจะติดกล้องออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องเล็กหรือว่ากล้องใหญ่เนี่ยตัวผมเองก็ติดไปเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกล้องที่มีขนาดใหญ่นะครับ มีขนาดน้ำหนัก แล้วก็ ต้องพกเลนส์อะไรเพิ่มด้วย มันก็เลยทำให้แบบไม่ค่อยสะดวกนะครับ ในช่วงที่ยังออกจากบ้านได้ไม่ได้เป็นโควิดหนักแบบเท่าปัจจุบันเนี่ย ผมก็ติดเจ้า Lumix G หนึ่งร้อย เนี่ยออกจากบ้านอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ เนื่องจากว่า มันเป็นกล้อง Micro Four Thirds นะครับ มีขนาดเซ็นเซอร์เล็กนิดเดียวนะครับ เล็กนิดเดียวเป็น Micro Four Thirds แล้วก็เป็นเลนส์ kit อ่า สิบสี่ สิบสอง สามสิบสอง นะครับ สิบสอง สามสิบสอง เลนส์ kit ตัวนี้เนี่ยก็จะมากับกล้องพวกรุ่นเล็กๆของตระกูล Lumix นะครับ ก็จับคู่กันแล้วเนี่ยอันเล็กนิดเดียวนะครับ เล็กนิดเดียว น้ำ น้ำหนักกล้องก็มีขนาดเบา เวลาปิดฝาปุ๊บ แล้วก็ใส่กระเป๋ากล้องหรือว่าใส่กระเป๋า ที่เราใช้ชีวิตประจำวันที่แบบใส่กล้องได้ด้วยเนี่ย ก็จะแบบแทบไม่รู้สึกเลยว่าเราพกกล้องอยู่นะครับ แต่ว่าเวลาใส่กระเป๋าเนี่ยอาจจะต้องระวังสวิตช์ on off เนี่ย เก็บปุ๊บบางทีก็ชอบไปเปิดอยู่เรื่อยเลยนะครับ เราเอามาใช้อีกทีหนึ่งแบตหมดนะครับ ก็เวลาเก็บปุ๊บก็ดูว่า on หรือ off อีกทีหนึ่งนะครับ ภาพรวมโดยทั่วๆไปเนี่ยของ Lumix เนี่ย ก็แบบที่เห็นนะครับ แบบที่เห็นคือเล็กเบาเปลี่ยนเลนส์ได้เป็นกล้อง Micro Four Thirds นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นจอพับได้นะพับได้เป็นแบบตระกูลแบบ Panasonic Lumix รุ่นทั่วๆไปเลยนะครับ แล้วก็ถ่าย โฟร์ เค ได้นะครับ แต่ว่าก็มี limit อะไรต่างๆ คือถ่ายได้จำนวนนาทีน้อยลงครับ แต่ว่า topic ในวันนี้เนี่ย มันเป็นกล้องที่ everyday use เห็นจากปกหรือว่าแคปชั่นแล้วเนี่ย ถือว่ามันเป็นกล้องที่สามารถเอาออกไปใช้ได้ทุกๆวันนะครับ เนื่องจากว่า พกพาสะดวกมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากได้ที่ภาพที่มีคุณภาพอ่ะก็เปลี่ยนเลนส์นะครับ ของผมก็จะมีตัวนี้พกติดตัวไว้อีกตัวหนึ่งครับ เป็น Pana Leica ยี่สิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ ซึ่งตัวนี้เนี่ย อานุภาคทำลายล้างสูงมากนะครับ สูงมาก แล้วก็ภาพเนี่ยสีแบบฉ่ำถูกใจมากๆ ก็มีติดตัวไว้จับคู่กันนะครับ สองตัวนี้ครับ เลนส์ kit กับตัว ยี่สิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้นะครับ หรือว่าใครที่จะมีเลนส์อื่นๆเนี่ยก็มา จับคู่ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ Ultra Wide เจ็ดสิบสี่ ซึ่งถือ vlog ตัวเดียวมือเดียวเนี่ยโอ้กว้างถูกใจมากนะครับ แต่ว่ากล้อง Lumix G100 เนี่ย ต้องใช้ให้เป็นนะครับ ต้องใช้ให้เป็นไม่ว่าจะ ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนี่ยก็ต้องเข้าใจมันนะครับ ตัวกล้องมีขนาดเล็ก ถ้าเป็นผู้ชายถือเนี่ยจะมีล้นเหลือนะครับ ล้นเหลือ การว่าจับไม่ค่อยถนัดนะครับ ถ้าผู้ชายจับนะครับ ถ้าผู้ชายจับ แต่ถ้าผู้หญิงจับเนี่ยน่าจะพอดีมือ เพราะว่ากล้องมันมีขนาดเล็ก การใช้งานอื่นๆเนี่ยต้องเข้าใจอย่างมากๆนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะไม่พูดใน รีวิวทั้งหมดนะครับ แต่ว่าจะมา เล่าให้ฟังกันว่ามัน everyday use ยังไงนะครับ everyday use เนี่ยก็คือ แบบนี้เลยนะครับ ใช้ถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายวิดีโอนะครับ เนื่องจากว่ากล้องตัวนี้เนี่ย ง่ายมากๆ ไม่รู้จะบอกยังไงง่ายแล้วง่ายอีกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโหมด ภาพนิ่งนะครับ โหมดภาพนิ่ง แล้วก็โหมดวิดีโอ ผมใช้อยู่แค่ สอง อันเนี้ยนะครับ โหมด วิดีโอกับโหมด M ก็หมุนมานะครับ เลนส์ kit ก็ถ่ายไปง่ายๆนะครับ ใครที่มี ทักษะการถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ย Lumix G ร้อย เนี่ยใช้ไม่ยากนะครับ ใช้ไม่ยากก็ใช้ปกติง่ายๆเลยนะครับ ที่สำคัญ ที่ ต้องใช้เป็นคือเรื่องของระบบกันสั่น แล้วก็ระบบโฟกัสนะครับ ระบบกันสั่นของ Lumix G ร้อย เนี่ยจะไม่มีกันสั่นภายในตัวนะครับ ต้องใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งตั้งเป็น custom มาละอยู่ตรงมุมนี้นะครับ อันนี้เป็น default custom เลยครับ คือกดปุ๊บก็จะมีบอกหน้าจอเลยว่าเป็นแบบกันสั่นแบบไหน อ๋อ อันนี้เป็นภาพนิ่ง ต้องเป็นวิดีโอ วิดีโอปุ๊บ พอกดไปปุ๊บ อ่า ก็จะมีบอกแล้วว่าปิดกันสั่น เปิดสูงสุด หรือว่า standard นะครับ ลองสังเกตภาพจากตรงนี้ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ก่อน อ่า จะเห็นว่าสัญลักษณ์นะครับ helog อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ อ่ะ ปิดกันสั่นก็จะมีขนาดที่กว้าง พอเปิดปุ๊บ มันก็จะ crop เข้ามา standard ก็จะดึงมาหน่อยนะครับ อืม touch screen ก็ได้นะครับ ทัชเข้าไปเลย ปึ๊บ อ่า แต่ว่าปุ๊บ มันจะเข้าโหมดเลย ตัวกันสั่นเนี่ย ถึงบอกว่าต้องใช้ให้รู้จักใช้ให้เป็นนะครับ ปกติผมก็จะเปิดเป็น standard ไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าปิดเนี่ยจะสั่นเลยทีเดียว โดยเฉพาะการถ่ายวิดีโอมือเดียว ถ่าย vlog ถืออย่างนี้เนี่ย โอ้สั่นแน่ๆนะครับ ไม่ ไม่แตกต่างกับกล้องรุ่นอื่นๆที่บอกว่าไม่มีกันสั่นเนี่ย คือมันไม่มีกันสั่นนะครับ ก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์ เพราะนั้นการใช้เนี่ยต้องใช้ถูก เลนส์ kit แบบนี้เนี่ยสามารถปรับให้เป็น กันสั่นแบบ Standard หรือ High ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ปัญหาน้อย เอาเป็นว่าปัญหาน้อยดีกว่า เปิดได้ทั้ง High แล้วก็ Standard นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ Lumix G ร้อย ตัวนี้เนี่ยกับเลนส์ที่เป็น tele อย่างเช่น สี่สิบห้า ร้อย กว่าๆนะพวก tele ใหญ่ๆเนี่ยแล้วเปิด High เนี่ยภาพจะล้มเลยนะครับ ภาพมันจะย้วยย้วยล้ม ถึงแม้ว่าจะดู preview มันจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าพอใช้งานจริงเนี่ยจะรู้สึกว่าภาพย้วยใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นให้นึกไว้เสมอนะครับว่าถ้าจะใช้ Lumix G ร้อย ตัวนี้นะครับ แล้วเปิดกันสั่นที่แบบ High สุดๆเนี่ย High สุดๆเลยเนี่ย จะต้องไม่ใช้กับเลนส์ tele นะครับ ให้ใช้กับเลนส์ทั่วไป อย่างเช่นเลนส์ kit หรือว่าเลนส์พวก Portrait ยี่สิบห้า พวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นเลนส์ tele ต้องเปิดขนาดไหน ก็แนะนำให้เปิดเป็นแค่ standard ธรรมดานะครับ มันก็ช่วยได้ประมาณหนึ่ง ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนภาพนิ่งเนี่ยก็ตามสไตล์เลย เปิดแนะนำนะครับ แนะนำว่าให้เปิด shutter speed เยอะๆเลยนะครับ เอาเอาเป็นว่าสมมุติว่าไม่ต้องดูรูปนะ ดูเป็นแค่ตรงนี้ก่อน ปกติเราก็ใช้แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบ อะไรเงี้ยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็น Lumix G ร้อย เนี่ยแนะนำให้ boost สูงๆไปเลย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย แถวๆนี้เลย ถ้าเกิดเป็นกลางแจ้งนะครับ กลางแจ้งเนี่ยถ่ายได้คมกริบเฉพาะเลนส์ kit ตัวนี้เนี่ยคมไม่มีปัญหานะครับ ก็แนะนำให้ boost shutter สูงๆ เพราะว่าเซ็นเซอร์องค์ประกอบโดยรวมของ G ร้อย เนี่ยก็ จะไม่ได้แบบคมกริบเปรี้ยอะไรนะ ก็คืออยู่ที่เซ็นเซอร์กับขนาดเลนส์แล้วเนี่ยมันก็ได้พอประมาณหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามันถูกออกแบบมาให้ใช้แบบท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นคุณภาพต่างๆเนี่ยจะไม่ได้แบบ full หรูหราอะไรขนาดนั้นครับ คือเอาแค่ลงโซเชียลมีเดียได้เนี่ย ตัวนี้คมมากเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของวิดีโอเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ ดูรีวิวต่างๆของคนไทยคนเมืองนอกได้เลยนะครับ แต่ว่าที่อยากจะคุยกันเลยก็คือวิดีโอเนี่ย เราถ่ายแบบ ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งหมายถึงว่า มันจะตัดประมาณ สามสิบ นาที อ่า สามสิบ นาทีตัดนะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่การ์ดแล้วไป คนที่ต้องการจะทำคอนเทนต์แบบยาวๆเลยเนี่ย ต้องมาคอย กดเริ่มใหม่นะครับ สามสิบ นาทีตัดถือว่าเป็นปัญหาไหม หลายๆคนอาจจะชูจุดนี้มาเป็นแบบว่าเป็นจุด จุด จุดเตือนนะครับ ก็ดีจุดเตือนนะครับ แต่ว่าจริงๆเราอาจจะไม่ต้อง ถ่ายถึงมากกว่า สามสิบ นาทีก็ได้ เนื่องจากว่าตัวกล้องเองเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้มันเป็นท่องเที่ยว everyday use ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบถ่าย record ยาว รวมถึงการถ่ายขนาด โฟร์ เค นะครับ ตัวนี้ก็ถ่าย โฟร์ เค ได้นะครับ ถ่าย โฟร์ เค ได้ก็เข้าไปดู setting ค่าของ วิดีโอนะครับ โฟร์ เค นี่ อ่า โฟร์ เค ก็มี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อยู่หน้าบน เนี่ย โฟร์ เค ก็มี แต่ว่าการถ่ายเนี่ยมันจะ น้อยลงนะครับ คือ สิบ นาทีตัดนะครับ แล้วก็อื่นๆเนี่ยอาจจะมี ความข้อจำกัดตามมา โดยที่เราอาจจะไม่ได้ใช้ทุกวัน ผมอาจจะไม่ได้สังเกตก็ได้นะครับ แต่ว่าการถ่าย โฟร์ เค เนี่ยได้ สิบ นาทีเนี่ย กับ everyday use กับการท่องเที่ยวเนี่ย ก็คิดว่าเพียงพอนะครับ คือถ่าย สองถึงสาม นาทีก็หยุดละนะครับ ไม่ได้ถ่ายเกิน สิบ นาทีแน่ ยกเว้นจะเอาไปใช้งานแบบจริงจัง ก็คงต้องมองข้ามตัว Lumix G ร้อย ไปนะครับ ก็ต้องมองไปเป็นตระกูล จี เอช ของทาง Lumix แทน โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยก็ จี เอช ไฟว์ จี เอช ไฟว์ Mark ทู หรือแม้กระทั่งรุ่นซีรีส์ก่อนนั้น จี เก้า จี เอช ไฟว์ เอส เลยพวกนี้เนี่ยมันก็ใช้งานได้ดีมากๆอยู่แล้ว โดยเฉพาะออกมาเป็นซีรีส์ จี เอช หก อีกครับ โอ้โห ไปไกลเลยนะ อันนั้นคือระบบ ระบบการใช้งานแบบว่าจริงจังนะครับ เน้นซีเรียสในเรื่องของภาพนิ่งภาพวิดีโอนะครับ แต่ Lumix G ร้อย เนี่ยพูดยังไงเนี่ยมันก็จะเป็นอยู่ในแบบ ท่องเที่ยว เที่ยวเท่านั้น แนะนำว่าเที่ยวเท่านั้นไม่ควรที่จะเอาไปใช้งานจริงจังนะครับ เคยเอาไปใช้งานจริงจังแล้วก็ยังสู้ไม่ค่อยไหวนะครับ มันยังช่วยให้งานเราเนี่ยติดติดขัดขัดอยู่นะครับ ยังไม่ค่อยแบบว่าสนุกกับการใช้งานแบบจริงๆจังๆขนาดนั้นนะครับ ท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับ ตระกูลเลนส์ที่แนะนำเนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมมีเลนส์ kit นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากให้ ครอบคลุมนะครับ ครอบคลุมก็อาจจะมี เจ็ดสิบสี่ สักตัวหนึ่ง แต่ตัวนั้นก็ ระดับหนึ่งนะ มันก็จะป่องๆหน่อย ถ้าอยากถ่ายแบบถ่ายวัดหรือว่าถ่าย vlog ตัวเองป่องๆเนี่ย แล้วก็เปิด crop เป็น high ก็ได้นะครับ ภาพมันจะ crop มาพอดีนะครับ เจ็ดสิบสี่ ก็เป็นเลนส์ ultra wide ตัวเก่าละ แต่ว่ามันตัวเล็กใช้คู่กับ Lumix อะไรพวกนี้ จี ร้อย พวกนี้เนี่ยสบายนะครับ แนะนำว่าให้มี ultra wide ตัวหนึ่งนะครับ มี Portrait ตัวหนึ่งก็คือสัก ยี่สิบห้า นะครับ มีเลนส์ kit ตัวหนึ่งพอละครับพอละ หรือถ้าเกิดใครอยากจะ tele มากๆเนี่ยก็จะมี สี่สิบสองจุดห้า เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด อันนั้นก็จะเป็นเลนส์ Portrait นะ Portrait ดึงเข้าไปเลย Micro Four Thirds คูณสอง ก็จะกลาย สี่สิบสองจุดห้า ก็ประมาณ แปดสิบห้าเนี่ยก็ถือว่าถ่ายคนได้แบบหน้าชัดหลังเบลอมากๆนะไม่มีปัญหานะครับ อันนี้คือเรื่องของ everyday use นะครับ ในส่วนของงานของผมเนี่ย ถ้าเกิดคนที่ใช้ดูไลฟ์อยู่เรื่อยๆเนี่ย หรือว่าทำคลิปเนี่ย Lumix G ร้อย เนี่ยผมใช้ บ่อยมาก ใช้ทำไลฟ์สดบ่อยมากนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเลนส์ kit ออกใช้ ยี่สิบห้า หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ถอยกล้องให้ไกลหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองใส่ให้ดู ถอยกล้องให้ไกลหน่อยนะครับ แล้วก็ เปิดไปที่ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยก็จะได้แบบภาพหน้าชัดหลังละลายมากๆเลยเนี่ยก็จะเป็นไซส์ที่ดูมีจริงจังขึ้นมาหน่อย แต่ว่าเราใช้ Home Use อะแล้วก็เปิดเป็น live stream ผ่านพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ย setting เนี่ย setting นี้เลยครับ setting นี้เลย G หนึ่งร้อย กับ ยี่สิบห้า เนี่ย recommend มากแนะนำเลยนะครับ คนที่อยากจะ live stream สวยๆ ตรงนี้จัดไปเลย แต่ว่าต้องอยู่ระระยะห่าง คนจากกล้องไกลหน่อยนะ ไกลหน่อยก็ถ้าคนเดียวก็ตั้งไว้นะครับ ทำ live stream โอเคนะครับ แต่แต่ เวลาต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ภาพมันจะดับ มันจะไม่ติดแบบนี้ เออ มันจะไม่ติดแบบนี้นะครับเอ๊ยยังไง โอเค เนี่ย มันจะไม่ติดอย่างนี้ ภาพมันจะไม่ติด ภาพมันจะดับ ดับเหมือนจอตัด <laughs> มันคือจอตัดนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ทำ live stream ก็ต้องเข้าใจ ตัวมันอีกนะครับ เข้าใจตัว G หนึ่งร้อย อีกว่า เออ ผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ปุ๊บ มันจะตัด มันจะไปโผล่ภาพโผล่ที่ เอช ดี เอ็ม ไอ ถ้าต่อจอก็ไปต่อจอ ถ้าต่อมอนิเตอร์มันจะออกมอนิเตอร์นะครับ ก็ control ก่อน ปรับทุกอย่างก่อน แล้วค่อยต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไป หรือจะดูมอนิเตอร์แล้วก็ปรับ มือปรับปุ่ม dial ต่างๆ manual อันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยสะดวก แต่ก็ถือว่าทำงานใช้ได้นะครับ อีกข้อหนึ่งที่ต้องเข้าใจมากๆ คือเรื่องระบบ Auto Focus นะครับ Auto Focus ของ G หนึ่งร้อย เนี่ย ยังไม่ค่อยเป๊ะปังมากนะครับ ต้องเข้าใจมันมากๆ ใน ระบบของ Auto Focus เนี่ย มันก็จะมีอ่าอยู่ไหนนะ ลืมละปุ๊บ อ่ะ มันก็จะมีระบบ จับตัวนะครับ เป็น เอ เอฟ Mode แบบ Face Eye Detection นะครับ หรือว่าจะเป็น Tracking เอ เอฟ Area คือมีอยู่ประมาณนี้นะ มีอยู่ประมาณนี้ ถ้าใช้แบบจับใบหน้าครับ จับใบหน้าเนี่ย ตัว Micro Four Thirds ของ Lumix ต่างๆ เนี่ย ยังตัวที่ยังไม่ไม่ได้ถึงแบบ จี เอช หก จี เอช ไฟว์ Mark ทู อย่างเงี้ย จับหน้าปุ๊บเนี่ย ข้างหลังมันจะเต้นหินหินหน่อยๆ ตึ๊ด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 นะครับ เวลาถ้าเกิดเอาไปค้าขายพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย อาจจะมีหลุดบ้างอะไรบ้าง ขยับเยอะๆเนี่ย อาจจะแบบตามไม่ค่อยทันนะครับ ต้องเข้าใจระบบ Auto Focus พ่อค้าแม่ค้าอาจจะมาใช้เป็นแบบ Area อ่า Area ก็ได้ หรือว่าตรงกลาง หรือว่าจะเป็นโซนนะครับ เป็น Custom Multi ก็ได้ อย่างเช่นเราเอาให้อยู่ตรงกลางครับ แล้วก็จับ Auto Focus เนี่ยให้อยู่ตรงกลาง อ่า ภาพอะไรที่อยู่ตรงกลางมันก็จะ auto เข้านะครับ ถามว่า Auto Focus เร็วไหมของ Lumix G หนึ่งร้อย ก็ไม่ได้ถึงกับเร็วปรี๊ด smooth smooth นะครับ smooth smooth พวกเลนส์ kit อะไรพวกนี้เนี่ย smooth ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกที่เป็นเป็นเลนส์ portrait ยี่สิบห้าอะไรพวกนี้เนี่ย ต้องให้เวลานิดนึง บางทีหายไปแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้ามานับเป็นวินาทีได้นะครับ ซึ่ง Auto Focus ของกล้อง mirrorless ปัจจุบันเนี่ยมันต้องนับเป็น ศูนย์จุดวิกันนะ ถ้าเกิดนับเป็น สอง วิถือนะช้ามากนะแต่ Lumix G ร้อย มันยังอยู่อย่างนั้นอยู่นะครับ ก็ต้องรู้จักใช้ Auto Focus ให้ถูกต้องสำหรับงานที่ใช้ อย่างผมนั่งไลฟ์เนี่ยของผมก็จะตั้งเป็น ตรงกลางเลย แล้วก็ใหญ่ๆ บางทีก็ทำเป็นโซน ถ้าจับเป็นหน้าเนี่ย บางทีมันก็จะยิกจะยือนะครับ ก็ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ชอบ ถ้าไลฟ์ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนี่ยก็เลือกได้ แต่ถ้าเกิดว่าไลฟ์ซีเรียสเนี่ยจะตั้งเป็น manual ก็ได้ หรือตั้งเป็นโซนให้มันอยู่ตรงกลางก็ได้นะครับ นี่คือการเลือกใช้ auto focus ให้ถูกงานนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ย มัน everyday use จริงๆครับ ต่อให้เป็นเลนส์ ยี่สิบห้าอย่างเงี้ย ก็พกไปถ่ายเยาวราชได้สนุกเลยนะครับ เคยเอาไปพกถ่ายเยาวราช แล้วก็ ใส่กระเป๋ากล้องที่เป็นของพวก Manfrotto ใส่ได้กล้องนึง ใส่ได้เพิ่มอีกเลนส์หนึ่งอะไรเงี้ย ปุ๊บใส่เข้าไปเนี่ย โอ้ ถ่ายสนุกมากนะครับ สนุกมันมือมาก ได้หลายซีนนะครับ ได้ได้หลายโอกาสละกัน แล้วก็ตัวกล้องมันเล็ก ไม่ไม่ได้ดูแบบขึงขังใหญ่โตมาก แต่ก็แลกมาด้วยคุณภาพที่ลดลงมานะครับ ก็อยู่ที่เลนส์ด้วย เราก็ ลองเลือกเลนส์ที่อยากได้ให้ถูกนะครับ มันเป็นระบบ Micro Four Thirds ใครที่ใช้ Micro Four Thirds อยู่เนี่ย ก็ใช้เลนส์กับ G ร้อย นี่ได้เลยนะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็น everyday use ที่ ใช้เวลาเป็นปีนะครับ ค่อยๆแบบสะสมว่าอะไรดีไม่ดีควรไม่ควรก็เอามาแชร์กันใน Story Room helog บอกเล่านะครับ โอเคครับ วันนี้ไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ใน Story Room ต่อไป วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ